ຂ້ອຍເອົາ ຄັນຂ້ອຍເອົາຂຶ້ນນອນນຳໄດ້ລົດຂ້ອຍ.
ກາງມຸ້ງໃຫ້ມັນພ້ອມບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ກາງແລ້ວມຸ້ງ.
ຢ້ານຍຸງຂົບ.
ນ້ອຍເຖີດ ກາງແຕ່ໃຫ້ຄົນນັ້ນແຫຼະ.
ກາງຄືນຂ້ອຍຢ້ານມັນໄປ ຂ້ອຍກໍເອົາເຊືອກຜູກໄວ້ເລີຍ.
ມາເລີຍ.
ຄົນມັນມາລັກແລ້ວໄດ້ມາເຮົານອນ ໄດ້ມານອນ.
ໃຊ່ ເນີ້ຍ ໂອ້ຍ
ຕາຍແລ້ວ.
ແຊບບໍ່?
ມີຄົນບຸກເນາະ.
ຂ້ອຍໃສ່ກະທາໄດ້ນະ ໃສ່ໃຫ້ໄອ້ເທີດເກັ່ງນັ້ນນະ ກິນລະເກັ່ງ
ໃສ່ກະທາໃຫ້ເທີດລັກ ໃຫ້ໄອ້ເທີດຫຼົງບໍ່?
ແມ່ນ ໃຫ້ໄອ້ເທີດຫຼົງບ້ານບາດນີ້ ໃຫ້ໄອ້ເທີດຫຼົງປ່າອີກ <laughs> ນັ້ນລະອີ່ໄວຂະໜາດເລີຍ <laughs> ເວົ້າຫຍອກຊື່ໆ.
ມີຄົນມາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນຳພໍ່ລູກແຝດ.
ນຳພໍ່ລູກແຝດ ອີ່ຕົ້ນລາວແນ່ ພໍ່ລູກແຝດເອີຍ ຊ່ວຍເຫຼືອລາວແນ່.
ໂອ້ ທາງທີມງານໄດ້ຂ້ອຍກໍມັນແລ້ວແຕ່ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຄືກັນໄດ້.
ແມ່ນ.
ຄົນມາແຕ່ໃສພໍ່ລູກແຝດ?
ໄດ້ 40 ຄົນ 40 ປີເຖົ້າແຫຼະ. ອ້າວ 40 ປີເຖົ້າແຫຼະ
ເນາະ.
ປົກກະຕິ 100 ປີພຸ້ນແລ້ວມັນຈຶ່ງເຖົ້າ.
ແມ່ນບໍ່?
ປ້າ ປັບ ແມ່ນ ໝາກສິບ ເວົ້າຖືກຄັກມື້ນີ້.
150 ປີຈັ່ງໝົດອາຍຸນະ.
150 ປີລະເບິດອາຍຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໝົດອາຍຸແລ້ວໄປຕໍ່ໃໝ່ບັດນີ້.
ຕັກໃຫ້ລາວກິນແດ່ ລາວຢາກໃຫ້ຜົວຕັກໃຫ້.
ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູຕີນລູກກັນນະ ມັນຢຽບໄຟຂ້ອຍມື້ເຊົ້ານີ້ນະ.
ສະແດງວ່າ
<laughs> ມັນນອນແລ້ວມັນເຈັບ.
ຫອຍນີ້ແມ່ນໃຜເປັນຜູ້ໄປງົມນີ້?
ເຮົາ.
ມັນຢຽບໄຟບໍ່?
ງົມຕອນໃດລະ?
ເຈົ້າເຄີຍໃຫ້ມັນຢຽບ?
ເອົາ ແລ້ວມັນເອົາກະຕຸກຫຍັງແຫຼະ ນີ້ ແລ້ວໃສ່ແລ້ວກະຕຸກ ມັນໄປເອົາກະ ມັນໄປຫາກະປູໄດ້ໂຕໜຶ່ງເຊົ້ານີ້. ແລ້ວນີ້ນີ້ ມັນເອົາກະຕຸກມາໃຫ້ຂ້ອຍ <laughs> ມັນຢຽບໄຟທີ່ກົກຫຍ້າ.
ງົມຕອນໃດກໍຫອຍນະ ວານນີ້ແລງວານບໍ່?
ໂອ້
ມັນບໍ່ທັນຂັງ ມັນກໍແຍ່ແລ້ວເນາະ ໄອ້ເທີດ ແຍ່ບໍ່?
ຖ້ວຍນີ້ຄືບໍ່ເຫຼືອ ເອົາໄປລ້າງ.
ເຈົ້າໄປລ້າງໄປ ຂ້ອຍຊິໄປຫ້ວຍ
ຊົມກັນເນາະ ຊົມກັນ ຊິໄປຫຍັງຫ້ວຍຊ້າງ?
ຂ້ອຍຊິໄປຂາຍຂີ້ສີໃຫ້ໄອ້ເທີດກ່ອນ.
ວ່າເອື້ອຍແຫຼະ ໄອ້ນ້ອຍມາບໍ່ເຫັນເຮັດແນວໃດ?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍໄປລັດເອື້ອຍແຫຼະກັບໄອ້ນ້ອຍໄປຂາຍຢູ່
ໂອ້ຍ ລັດເພິ່ນລະມາທາງດຳ.
ເອົາ ຂ້ອຍກໍໄປທາງດຳຄືກັນ ຂ້ອຍເມືອດົງພຸງ ຂ້ອຍກໍຮູ້ຈັກຢູ່.
เราสิมาพี่อยู่บ่เมื่อกะยา เรามาบ่เห็นแล้วมันสิบ่พ้อกันได้ จักหน่อยเรามาเราโทรหาอ้ายอยู่เมื่อกี้นี่กำลังอาบน้ำเราวะ
กินไหมไอ้ กินเพิ่มพลังเลย
แข็งแรง เจ้าหัวเจ้าใช้วิชาข่อยบ่กล้ากินแล้ว
บ่แม่นข่อยบ่ได้ใส่
นะบ่
ข่อยใส่กระทะซื่อๆกระทะแข็งแรง
ขนาดแข็งแรง
เลย
กินละปึงปัง
แม่น
กินชามกึกงึกชามเทื่อ
แม่น
ว้าย
เว้ย คืนละ3 บาทก็เซ็ตโลดเมียจำแรง
แม่นบ่เถิด
บ่สุข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังไอ้เถิดเราเป็นกระเทย
ใส่คาถาแข็งแรง
ใส่กระทาแข่งหันปึ้งปัง
มาว่าไผ
แบบนี้คาถาแข็งแรง
ใส่กระไผ่เยอะดิ กระไผ่สีขาวดิสะ
ข้อยก็บ่จักคือกันได้คาถาแข็งแรงมันเป็นแนวใด
ไม่เห็นนะ อะไรคือมาหายไว้เลยกระไผ่อย่าหยอกคอยนะ
อย่าย่อ
นี่ โย
อย่า
เอ้ามันไม่เห็นอะไรนะ
แนวนั่นมัน
น่ะ
เบิดเอาตอนใดอีกมันยอก
เจ้าหยอกคอยนะเจ้านะหยอกคอยนะ
เราลงมาไว้ซื้อ
ก็ไว้เลย
อย่าเราไว้ถึงผู้ลงมาไว้
บ่เจ้านะหยอกคอยนะไอ้หัวโล้นนี่
ข่อยบ่ได้หยอกเจ้า
กลิงล่มนะมักหยอกนะเอากระไผ่ล่มคอยเอาไปนะน่ะคอยอยากได้แค่นี้ บ่เห็นนะ
เจ้าลงมาไว้อยู่เทิงบุญหนา
อย่าเว้า นั่นแหละ
บ่นะคอยบ่ได้ขึ้นเพิ่งนะ
เฮียในอู่ประจัก
เออนี่อยู่ใน
แม่นอลีเอ้ย
เป็นไพ่เว้าอย่าเว้านานะ
ตัวเองลงมาไว้
อย่าเอานะ
เจ้าอย่าเว้าสั้นหน
เอารางวัลนี่
พอเท่าอย่าเอานะ
า
มาเฮาสิไปซื้อกาแฟนมมา
เอาไป มานั่งนี่กันจะมานั่งนี่กัน
รางวัล
รางวัลบ่ รางวัล50,000มื้อนี้ ขอขอบคุณเอา50,000กีบอะไร
ได้รางวัล
นั่งลงนั่งลง
อ่ะ นะโมตัสสะก่อน
โอ้ยนั่งคุยกันก่อนได้แม่นสิบ่คุยมันสิได้รางวัล
ห่วย คอยอยากไป เออถ่ายคลิปให้ได้
อ่า
15 นาที
อ่า
ได้50,000
อ่า ต้องให้รางวัลเนาะ
ได้รถถีบแล้วก็ยังอยากได้รางวัลอีกเนาะบ่บด
อ้าว
ใช่แล้ว
ไอ้เธอเปิดไอ้เธอเราปู่
ฮะ
มื้อเช้านี่เขาว่าภาษาเราเฮิงสิเจ้าได้ยินปะ
ได้รางวัลชมเชย
ไป
อ้าวโตเหยียบหัวดังปลาบโลดพี่น้อง
มื้อเช้านี่นะ เขาเอากับเราเฮิงมากมื้อเช้านี่ว่าละลายหนึ่ง เขาเราเฮิงมากมื้อเช้านี่
อืม
เขามาหาเฮามื้อเช้านี่ไอ้เธอจักเราเห็นหรือเปล่า ไอ้เธอจะเห็นคือกันดิ เขาลงมาหาเฮา
ไผ
คนอยู่เทิง
เขามาหาเรื่องไหนนะ
เขามาหาพี่น้องเฮานี่มาหามื้อเช้านี่ ตอนตุ๊กแกนไปเลี้ยงงัวอยู่นี่ตุ๊กแกนก็ได้ยินอยู่เฮาเว้านะ
เพิ่นเว้าไปได้นะ
เขาไปบอกคอยนะ เขาไปบอกว่าให้คอยรักของหมู่
แล้วเจ้าเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ
เฮ็ดหยัง
ลักของหมู่ล่ะ
บ่
ฮะเจ้าก็บอกเขาข้อยบ่ได้เฮ็ดแล้วว่ะ
ถ้าว่าเฮ็ดแล้วเขาว่าเขาสิเอาคอยไปทรมาน
จับเข้าคุกบ่
แม่ จับเข้าคุกฮ่องกงอยู่เทิง
เอออาการมานี่ดีขึ้นนี่วานนี่เราเครียดนี่ FC เล่าสู่ข้อยฟังไงบัดพอสามีนามาปุ๊บ อารมณ์ดีทันทีเอาว่ะ
สาวมีนาบ่ได้มามื้อแลงมีแต่ผัวเรามา
คันสามีนามา เราเป็นผู้หญิงเนาะ
เฮาสิไปซื้อไม้พลอยเลยมันจะหน่อยนี่เฮาไปแล้วไม้พลอยเฮาสิไว้กวดนี่
เออ
เฮาสิไปซื้ออยู่ห้วยช้าง
ห้วยช้าง
เลย
อ๋อ
อยู่ในห้างตะยองก็มีแล้วว่าเฮ้ยไม้พลอย
ไอ้เทิดบ่ได้นอนบ่อู่น่ะเมียนี่ เอาสิ้นจีกสิ้นเฮ็ดนี่มันอยู่ข้อไปแขวนพระอยู่บาทนะ กะลำ
<laughs> บ่คลำดอก
ฮะ
ศักดิ์สิทธิ์เฮาพระมันก็ยังออกในสิ้นคือเก่านั่นแหละ
ออกไป
มันแก้กันไปแบบนั้นแหละ บ่มีดอกว่าสิคลำนะเฮาก็ยังออกในหลอดออกในฮีแม่เฮาคือกันมายิงผู้ชายก็ได้
แม่นบ่
บ่แม่นสิบ่
ก็แม่นอยู
แล้วเฮาออกใน่ตีนสิ้นคือกันเฮาก็ได้
เนาะ
พระออกในตีนสิ้นคือกัน แล้วมันสิบาปแนวใด อ้าว <laughs>
ให้รางวัลก่อน
ไปหาจะนะเฮาไปขอนำไอ้แม่นอีก
ฮะ
จะนะเฮาไปขอนำไอ้แม่นอีก
เราให้บ่
แล้วเอาให้
ฮะ แสดงว่าข้อยสิบ่ให้แล้วละมานี่
บ่ เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เอ้าเพิ่นว่าไปหลายว่องคอได้แล้ว
บ่ คอยขอนำเจ้าก่อน
แม่นบ่
แล้วคอยก็ไปขอนำยาแก้วเอง
อ่า
ไอ้เทิดบ่ได้ส่งน้ำหน้า
เยอะจะเว้าแล้วเยอะเย้ยลาแม่
เอามา บ่
เจ้าไปอันนี้น่ะ บ่
คอยสิไปซื้อไม้พลอย10,000 กีบหนึงเขาขายบ่แพง
บ่แม่นได้สิอัน
ไปซื้อมาบ่สู้
ให้ไปซื้ออันยามานะบ่
บ่ซื้อ
ยาคักแล้วบ่
บ่ยาสัญญา
โย
บ่คันคอยเห็นแล้วคอยอดบ่ได้ถ้าว่าคอยบ่เห็นแล้วคอยอดได้
ยาหรือบ่ยา
โดย ยา
สัญญาบ่เนี่ย
สัญญาเลยว่าอย่า
คำผิดคำสัญญาให้ผ้า
แม่นจังได้พาว่ากันแหละแม่น
ได้
เด้ย
เอา
สัญญาซื่อ
สัญญาแล้วคันผิดสัญญาผ้าได้
แม่น
เออ
แล้วเฮาก็ไปทอดกันมาอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง นี่ อันนี้ให้ไปซื้อของที่จะเป็นแป้งนัวขาดละ
เด้ย
ไปซื้อเด้อ
เป็นนัวก็เบิดแล้วเฮาสิไปซื้ออีก
เออฮะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ได้แบงค์50ฮะ
มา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 แบ่งกันมาแบ่ง
ได้ใบ 50,000
ได้รับ
กัน
บ่
เงินก้อนโตแท้นี่
บ่แบ่งบ่แบ่ง แต่ให้มีเงินล่ะ
ไผเอาให้ 50ฮะ
ขาย
ไอ้บัตร
โอ้มาแบ่งกัน
มาขอบคุณอัน
เจ้าน่ะ
เพิ่นก่อนดิ
กาแฟนมเด้คอยสิไปซื้อนี่
ใช่เด้50แล้ว
สบาย เพิ่
คอยสิไปซื้อไม้พ่อยกับแป้งนัวนำ
นให้เจ้ามือละหน่อยนี่
ไม่พลอยได้ไหนใช้ไม่พลอยซื้อมาให้นะ
เหลียวมาได้ไหม
ด้วย
เพิ่นให้เจ้ามือละหน่อยเจ้าต้องขอบคุณเพิ่นขอบใจเพิ่นทางแม่
ฮะ
ขอบใจเด้
เจ้า
อแม่ใหญ่ใจดีนั่น
เอ้ยเจ้า
แม่เย้า
เอ้ยเจ้า
เอื้อยเย้า
เออเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นละ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เอ้
ให้พรเพิ่นก่อนให้ไปได้
ย
ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งดีให้อยู่ดีมีแหงมีความสุขและก็มีความเจริญสาธุ
ป
พอแหละ
จากใจบ่
าโถ ชุดๆมื้อนี้พี่น้องอารมณ์ดีหลาย
พ่อมานี่มีแต่ข่าวดีเนาะ
ดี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 พี่น้อง
ไปแต่ง
พ่อแพทย์
แม่น
หน้าไปกันวันนี้
เนาะ
แต่ข่าวดีเข้ามา
เล่นหน้าไป
ไปกัน
ย้ายไปนำบ่
อารมณ์ดีอารมณ์ดีสุดๆมื้อนี้ฮะ
อ้ายขี่รถถีบไปนำเด้อ
หน้าคอยซื้อมาใหม่ลูกพ่อลูกแม่
ปาโถ
ฮะ
จะเบิ้งเครื่องแต่งหน้าคอยซื้อมาใหม่ดู
ได้ทางรถทีบ
มาเบิ่งดูมาเบิ่งดูมาอ้างง่ายนะมาเบิ่ง
ได้ทาง เหล็กตะข่ายมาอ้อมหัว
นี่ คอยซื้อนะแอบละ 500 บาท
พอมีข่าวดีรัวๆ
ข่าวดีรัวๆเข้ามา
นี่
แบบบ่หยุดยั้งเลยมื้อนี้ฮะ
250 บาท
โชคใหญ่ล้นทับแฮง
ไผซื้อเจ้าบ่ซื้อ
เฮ้ย
เห็นบ่อย่าตัวเด้อ
มีหน้าซื้อให้
เออ
แม่ยายใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้
โอ
เอ้ยปีห้น้าซื้อให้
มันยังนี่
ได้เป็น
เล็ก
ลิปสติกตกพี่น้อง
เพิ่นดี
เล็กสติ๊ก
การนี้เฮาก็มาเห็น
บ่แม่นเล็บ
ลิปสติก
เฮาก็
ได้เล็ก
บ่ดีใจ
ลิปสติก
เล็กสติ๊กบ้าน
ปานใดพี่น้อง
เล็กสติก
คอยเอิ้นเด้ย
โอ้
ว่าง่ายๆซะ
เพิ่นแต่งตัวงามแท้สิไปทางไหนเด
บ้านทุกคนเอิ้นว่าเล็กสติ๊ก
้ นี่ฮะ
อาการแบบบ่ค่อย
นี่แต่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีปานใด
แต่งตัวให้มอกงอกโลด
แต่ว่ามานี้ก็ดีขึ้นหลาย
แล้วก็บ่ได้อยากเฮ็ดให้เนียนอีก
แต่ว่าทำอิฐเพิ่นก็ยัง
เห็ดเนียนเห็ดเนียน
การบ่นั่นแล้วแจ้งข่าวว่าเพิ่นได้รถถีบเพิ่นก็
บ่เฮ็ดเนียน จักหน่อยผู้บ่าวสิมักคอยเฮ็ดคือกระเทยนี่
หัว
ไอ้เธอที่ให้เนาะ
เลย
จังใดก็
พอมาไอ้เธอให้ไหน
ขอให้ FC ที่
ได้โคมใหม่อีกบ่น่ะ
ช่วยเหลือหรือว่าที่เข้ามาเบิ่งชมก็
โดยคอยซื้อโคม
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขกาย
150,000
150,000
สบายใจ
เออ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
150,000 บาท ครบของแท้ได้อ้าย
ผมมกขอบใจหลายๆที่
ของแท้เลย
เลย
ติดกันย้อนโคมเลยนี่
เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของพวกเฮา
เป็นไหนเธอก็พิษน้ำโคม
จังใดก็
หัวเดียวเนาะ
เนาะ
โคมมันเดียวญาติกันบ่คืนนี่
รอชม ตอนต่อไปพี่น้องสบายดีสบายดีเบาเลยสบาย
อ้าวช่วงนั้นได้เราซื้อหัวโคมมาแต่ดงพุงกับผิดย้อนหัวโคมกับจักอะไรกันเลือดร้อนนะ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ผิดกันเรื่องโคม เมียก็อยากไปใต้
อันนี้นะเดี๋ยวค่อยสั่งอยากได้เพิ่นบ่ได้สั่งอยากได้ก็เพิ่นก็บ่ได้น่ะ
ผัวก็อยากไปเยื้อง
เปลี่ยนกัน
หัวโคมเพิ่นนั่นเอาให้คนบ้านดงพุงเสย
เสื้อกันเนียง
นี่
นะก็แก้ฮอตป้ายเสื้อใหม่
เชื่อไหมเอ้ย
เป็นคนงามแหละ
อันนี้นะยังเขาเอิ้นบ้านเจ้าเอิ้นว่ายัง
อิหยังเมาลิ
ห้องพื้น
โลชั่น
นั่นอันนั้นนั่นเฮียนน้ำคอยแหละนี่ห้องพื้นนี่ห้องพื้นโอละแมกแตงโมนี่
เอา 1688บ่ห้องพื้นน่ะ
ด้วย
1600
บ่าวโอลีว่าสับปุ๋ย
เมื่อ 1600ก็ตายเลยคอยเจ้าจะเล่า
<laughs>
ดีใจใบแข็งแห้งขึ้นเนาะ
1600ก็ตายแล้วว่ะ
อันนี้แป้งยังในน้ำบ้านเขาเอิ้นว่าแป้งบีบี
สุดยอดสุดยอด เราจักเบิดเนาะ
แป้งเล็กน้อย
จากเบิดบ่าวคำไพ
เฮ้ย
ซ้ำเข้าเราว่ะ
แป้งบีบี
1688 1620นะ
บ่แพทย์
1620กับพุย
เจ้าลองขี่มึงดูรถอ่ะ
อ่าแล้วว่าห้องพื้นสปุ๋ยว่ะ
ข่อยยังบ่ทันได้ลองครับ
เนาะ
อ่า
มัน
เบิ่งเด้อคอยแต่งหน้าให้เบิ่งเด้อ
ก็งามแล้วเนี่ยนะฮะ
ไอ้เทิดน้อยใจบ่จักได้
คอยอยากได้สีหน้าอีกบัดนี้
บ่มีหยังมาผากเราจะน้อยใจ
มีแนวเซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะไม่ต้องน้อยใจดอก
บ่แม่น
ไอ้เทิด ยังสิมีแนวเซอร์ไพรส์เจ้าอยู่ใดเจ้าอย่า
กระเด็นอยู่
ยังบ่ทันฮอดเวลาบ่
น้อยใจ
เครื่องตัดหญ้าบ่
ยังบ่ทันฮอดเวลา
<laughs> บอกไว้เลยพี่น้องเครื่องตัดหญ้าเนาะ
เราจะได้เครื่องตัดหญ้าโอ้ยเมียได้ก็ซ้ำผัวได้หั่นแหละรถทีมเฮาก็ขี่นำกันคือเก่าหั่น
จักตัดหญ้าเอา
เน
แหละ
โอ้ยยกโป้ให้เลย
อ ปรับหมักชิบเลย
Very good
สุดยอดสุด
ขี่นำกัน
คะแนน
ยอด
เราว่ะ
เราอย่าเอาไปขายทิมคือรุ่นก่อนนะคือศาสตร์ก่อน
แม่นความลาวได
มันไปนะมาตัวนั้นนะ
นะ
บ่ขายบ่ขาย
คันบอกค่ะคันไปขายมันนั่นแล้วเจ้าเจ็บโลดนี่
เอาสบาย
เลย
เจ้าจะไปถิ่มตัวทีบเด้อจะป้าตัวทีบเด้อ
ว่าง่ายคันขายรถถีบขายแบบบ่มีอันความจำเป็นอีหยังนี่ทีมงานเฮาก็สิได้
เขาจับอีก
จับแล้วขายตัวที
อัน โอบแล้วเนาะบ่เข้ามาใกล้ได้บัดนี้เนาะคันขายรถถีบเนาะ
แมน แมนอีหยังคือกันขายอีหยังคือกัน
ขายขี้ซี่เด้เจ้าจี
ขาย
ขายที่ซี่แล้วไปจับคอยอยู่หน่อยก็ตำรวจทึกสีแขว
เจ้าไปหาเองขี้ซี่เนาะก็ไปเถิด
แม่น
ป๊า
เนาะ
แม่น
ดโตศพแดงปล่อยลอย เอา
ไอ้เถิดหอมแก้มแล้วแน่
บ้า
แต่งตัว
ไอ้เธอก็บ้า
สบาย ไปขายขี้ซีนะเผาไปเผามาเด้อ
เพิ่นสิไปทางใดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไปขายกี่ซี่
เว้ย
เอามื้อนี้นี้
คันผู้เบาดึงค่อยไว้เด้
หังมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าแม่ย่าสิมาเยี่ยมนำได
เลย
มาดีใจ
ให้เรามาพอดีมาแล้วไปพอกันเลยกับคอยนะพอดีให้
แม่น
มาแล้ว
เข้ามาก่อนแล้วคอยสิกลับตำลัง
มาแล้วต้อง
ไอ้น้อยก็มาเอื้อย
บาดนี้นะ
ตอนเพนบะ
แหล่ก็มาแม่นเจ้าน้อยนี่
ตอนเพน11 โมงบะหรือ
ต้อง
แม่นแม่น
12
ต้องให้ฮักแพงกันได้บัดนี้เนาะ
ฮักแพงฮักแพง
แม่น
ฮักแพงเบิ่งยังไง
แม่เราก็สิมา
ถ้าว่าคอยเมื่อยามเราอยู่ดงพุงก็ให้เราดีคือเก่า
ยินดีนำหั้นแหละว่าซั่น
แล้วบ่ต้องให้ด่าเขาอีกคันคอยเมื่อดงพุงแล้วบ่ต้องให้เฮ็ดคือเก่าอีก
โอ
บ่ได้เพิ่นย่าแล้ว
้
และคอยก็สิบ่เครียดบ่เว้าเล่า
บ่ลาดอกบ่ลาดอก
เราย่าด่ากันแล้ว
เอ้า คือจั่งซี้ข้อยเห็นในคลิปนะ
อันนี้
ถ้าว่าเจ้าอยากกับแม่เทิดนี่อยากมื้อเยี่ยมมื้อยามแม่ก็เมือได้เพิ่นเว้านะ
เลย
พยายามแม่ย่านะฮักแพงเพิ่นได้สบายเอ้ย
ยาตัวเองเหรอ
เพราะว่า
งามบ่
เพิ่นก็คือแม่ผัวก็ฮักแพงเพิ่นหั้นแหล้ว
งามบ่คันไปหาผัวใหม่นี่จะกะกว้ายเถิดก็มีเนาะ
อ้
บ่แล
เนาะพ่อน้อง้
า
วบ่มี
แพทย์
ว
ไผดีใช่ไหมเถิดแล
เลย
เฮ้
้ว
ย เราหูหนวก เราให้คนก็บ่เป็นอีกอายคอยนั่นแหละคอยจังเอาเรานะ เราให้คนบ่เป็นคนนี้นะ
เออ
เราดุก็ดุอีก
ดูกระดูให้คนบ่เป็น
เลย แม่น
เพราะจังเอาเราเนาะ
แม่น
เอ้ย
แถมเรายังหล่อนำอีกได้บ่เทิดน่ะ
เว้ย
เออพี่น้องเอ้ยดีขึ้นหลายดี
ทั้งดุ ทั้ง
งาม
ขึ้นหลาย
ฮ้ายคนบ่เป็น
บ่เฮ้ยขอหอมแก้มแน่
เอ็ดน้องแก้มน้องเอ็ดเอ้
อ้าวมาสร้างว่าแท้
ย
ว่าเราสินำไปหอมแก้มกัน
บัดนี้ฮะ นำ
แม่น
บ่
ไปหอมแก้ม
ไปหอมแก้มผัว
หอมแก้มก้นเราซื่อ
หอมแก้มก้นแก้มดากว่าไปแล้วบาดนี้
ใช่อันนั้นสบู่กันนกแก้ว
คอยอยากใส่สบู่ต่อเบอร์เบอร์
แม่น
โอ้สบู่เต่า
ต่อบ่เบ้อ
รู้จักบ่เต่าบาเบอร์
เว้ย
กับ
บาดนี่พ่อน้องแพทย์
กับกับอันนั้นกับครีมกับแป้งกับครีมพร้อม
แม่นบ่
ใส่สบู่พร้อม มีบ่และพวกนั้นแห่งรวยก็เก่าอีกถ้าคอยได้ใส่ให้เขาผากให้คอยใส่แน่
โอ้เอาไอ้เต่าบาเบอร์คันได้ยินคลิปนี้นี่
อยู่ อยู่เวียงจันทน์จ้า
อันนั้นเด้อเนาะ
แม่น
ฝากมาให้แน่
เวียงจันทน์เด้ออีกกระป๋อมนั่นยันบาสนะเด้อกระดีกันคอยเข่านี่
คันฝากมานี่เฮารีวิว
อ๋อ
เฮ้อ
ให้เต็มที่
แม่น ฝากให้สาวใบแน่เนาะ
แม่น
มาเฮาสิลงไปแล้วไอ้
สิไปแล้วบ่นี่
โดยเดี๋ยวเขากลับมาเขาบ่ตัว
ทางสัญญากับอ้ายก่อนฉะนั้นจะไปโดนเด้อ
โดยสัญญาได้เลย
สัญญาสัญญา
สัญญาว่าบ่ไปโดนเดียวตอนเที่ยงค่อยมา
เอ อ โอ โอเค
แม่น
เอา
เอาอย่าจอดรถที่ไว้รถที่เด้อมา
มา
เออ
ตึม
สัญญาแล้วพี่น้อง
เบิ่งเด้อขี่รถน่ะเด้อ
เอ อโธ่
เบิ่งทางแน่เด้อ
มือเจ้านุ่มเนาะมือค่อยแข็งมีแต่กระดูกโอ้ยค่อยโซกบ่
อารมณ์ดีแท้มื้อนี้ฮะ
เจ้า
ได้ระวัง
บ่เจ้าอันทำงานหนักกว่าข่อย เจ้าคน
อืม
นั่นเขาลักเงินอยู่ทางล่างนั่นเจ้าฮีดไว้เลยเง ນເຈົ້ານະ.
ອ້າວ ຊິແຕກ.
ພໍ່ນ້ອງແພດ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າຢູ່ບ້ານຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍຂາຍກະດາດເຫຼື້ອມ.
ກະດາດເຫຼື້ອມ.
ໂດຍ ພວກໄວລຸ້ນເຂົານະໄປຊື້ກະດາດເຫຼື້ອມນຳຂ້ອຍ.
ຂາຍຫຍັງ?
ອ້າວ ກໍຈັກເຂົາຊິເອົາໄປເຮັດຫຍັງແຫຼະ ຫາກເຂົາຊື້ ອ້າວ ກະດາດເຫຼື້ອມມັນອຶດບ້ານຂ້ອຍນະ.
ເຂົາໄປຕິດສັງກະສີຮົ່ວບໍ່?
ບໍ່ຮູ້ ແຕ່ເຂົາຊື້ກະດາດເຫຼື້ອມນະ.
ກະດາດເຫຼື້ອມນະ ເຂົາໄປໄວ້ໄປຫໍ່ໄກ່ແລ້ວອົບ
ບໍ່ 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 ເພິ່ນໄວ້ໄປຕິດສັງກະສີ.
ແມ່ນ ສັງກະສີຮົ່ວເນາະ.
ໄປກັນເດີ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.